ครับผมส่งงานซ่อมลำพี่แตนนะครับ ฮอไซส์หนึ่งหกศูนย์ M ศูนย์สาม นะครับผม ลองกันหน้าบ้านนะครับ <laughs> เด็กๆกำลังออกมาเล่นด้วย โอเคครับผม นี่เป็นรีโมทเดิมของเขานะครับ รีโมทของ เจ เจ อาร์ ซี โอเค เรียบร้อยครับผมครับอาการบินตามนี้นะครับ บินภายนอกลมมีบ้างเล็กน้อยครับผม แต่ฮอตัวนี้สู้ลมสบายนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยคือเปลี่ยนเบสนะครับ เปลี่ยนเบสแล้วก็เปลี่ยน ฟินหาง เปลี่ยน main gear นะครับ แล้วก็เปลี่ยนบอร์ด flight control ขาสกีอันนี้คือ เจ้าของเสริมมานะครับ อันนี้คือมันผมดูแล้วมันยังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็เลยไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับ ขาสกีมันหักแต่เจ้าของเขาเอาพวกพลาสติกอะไรมาติดกาวเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับผม เซตใหม่เรียบร้อย เปลี่ยนและเซตแล้วก็บิน ส่งงานครับ มาเล่น อาร์ ซี กันครับ